สวัสดีครับผม JRY นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Piece Pirate Warriors สี่ อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาลุยเนื้อเรื่องต่อจากตอนที่แล้วนะครับ มันก็จะเป็นด่านที่มีชื่อว่าการปรากฏตัวสุดเท่หัวหน้าเสนาธิการกองทัพปฏิวัติซาโบนะครับผม เอาล่ะแล้วก็ไม่รอช้านะครับ ไปกันเลย โอเค cutscene ครับ
ルフィが去ったコロシアムではなおも戦いが続いていた。
โคลอสเซียมที่ลูฟี่ จากมายังมีการต่อสู้ดำเนินต่อไป
レベッカとキャベンディッシュが出場したD ブロックは
บล็อกดีที่รีเบคก้าและคาเวนดิชได้ต่อได้ออกสู้
予想外の展開となる。
อยู่มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น
キャベンディッシュの内に眠る
ฆาตกร
殺人鬼の別人格
ฮาคุบะบุคลิกอีกด้านที่หลับไหลอยู่ในตัวของคาเวนดิชได้ตื่นขึ้นมา
白馬が突如覚醒し、
ผู้เข้าร่วมต่อสู้ทุกคนยกเว้นรีเบคก้าได้ถูกจัดการจนหมด
レベッカ以外の出場者を一掃。その後、キャベンディッシュ自身は眠りに落ちたため失格。
หลังจากนั้นคาเวนดิชก็แพ้หมดสิทธิ์เนื่องจากเจ้าตัวได้หลับไป ทำให้รีเบคก้าที่ยืนอยู่ในสนามคนเดียวได้เข้ารอบชิง
ただ一人立ち上がったレベッカが決勝進出するという
ซึ่งกลายเป็นม้ามืดของศึกรอบนี้
大番狂わせが起きた。決勝に勝ち進んだのは
คนที่เข้ารอบชิงทั้งหมดมีห้าคนได้แก่ซาโบที่ปลอมตัวเป็นลูซี่
サボ扮するルーシー、レベッカ、
รีเบคก้าบาโทโลมิโอบาเจส
バルトロメオ、バージェス、そして
และคนของโดกิโฮเต้แฟมิลี่
ドン・キホーテファミリーからディアマンテのご名。アリーナに
ไดอาเมนเต้ ที่อารีนาระฆังสัญญาณเริ่มการต่อสู้ได้
決勝戦開始のゴングが鳴り響く。
ในรอบชิงได้ดังกังวานขึ้น
一方、予選で敗退した戦士たちは
อีกด้านเหล่านักรบที่พ่ายแพ้ในรอบคัดเลือกก็ได้หายตัวไปพร้อมกัน
揃って行方をくらましていた。彼らは皆ドン・キホーテファミリー幹部の能力者により
พวกเขาถูกผู้มีพลังของดองกิโฮเต้แฟมิลี่ทำให้กลายเป็นของเล่น
おもちゃに変えられ、
และถูกใช้งานเพื่อผลประโยชน์ของแฟมิลี่นั่นเอง
ファミリーのために働かされていたのだ。
ก็คือใครแพ้ก็
おもちゃにされた人間は
เอาไปใช้แรงงานนะครับ
他人の記憶から消えてしまうため、
มนุษย์ที่ถูก เปลี่ยนเป็นของเล่นจะหาย
その事実に気づく者はいない。
ความทรงจำจะหายไปจากคนอื่นหมดเลย
打倒ドフラミンゴを誓うおもちゃの兵隊は、
ทหารของเล่นที่สาบานว่าจะจัดการโดฟลามิงโกให้ได้
このおもちゃ化を解除することが
คิดว่าการปลดปล่อยตัวเขาจากการเป็นของเล่นนั้นเป็นกุญแจสู่ชัยชนะ
勝利の鍵だと考え、ウソップ、ロビン、
จึงขอความร่วมมือจากอุซปโรบินและแฟรงกี้
フランキーに協力を要請。作戦は見事成功し、
แผนการสำเร็จไปด้วยดีทหารของเล่นได้กลับเป็นมนุษย์ตามเดิม
おもちゃの兵隊自身も人間の姿に戻る。
แท้จริงแล้วเขาคือคิวลอส
彼の正体は、
อดีตผู้บัญชาการกองทัพของเดสโรซา
元ドレスローザ軍隊長、
พ่อแท้ๆของรีเบคก้านั่นเอง
キュロス、レベッカの実の父親であった。
แต่ขาขาดนะครับ
ウソップたちから連絡を受けたルフィは、
ลูฟี่ได้รับการติดต่อจากพวกอุซป
この国で起きていた悲劇の全容、
จึงรู้ถึงภาพรวมของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศนี้
そしておもちゃの兵隊の正体を知る。
และตัวตนที่แท้จริงของทหารของเล่น
その頃、
ตอนนั้นเองโคลอสเซียมที่กำลังจัดการแข่งขันต่อสู้รอบชิง
決勝戦が行われているコロシアムは、
ก็ตกอยู่ในความวุ่นวายเนื่องจากการ
おもちゃが突如人間に戻ったために大混乱に陥っていた。
เนื่องจากอะไรวะของเล่นเปลี่ยนสภาพกลับเป็นมนุษย์อย่างกระทันหันนั่นเองนะครับ โอเค ต้องเล่นเป็นซาโบนะครับ
自由な海へ。
เป็นพี่ชายของลูฟี่คนหนึ่ง เอาละวันนี้โหลดไวมาก จะเป็นซาโบ คาเวนดิส อุซป โรบิน แล้วก็บาโทโลมิโอนะครับ ทีมเรา การชนะไปให้ถึงพระราชวัง เงื่อนไขการแพ้หนึ่งในกลุ่มหมวกฟางหรือซาโบล่าถอย โอเคครับ ภารกิจแรก อัดกลุ่มโจรสลัดให้ปลิว โอเค ก่อนอื่นนะครับ อัพ skill กันก่อน ไออันนี้ท่าอะไรอะหมัดกรงเล็บมังกร เอาไปนะครับ เงินมีล้านเก้า ใช้ให้หมดนะครับ ลมหายใจมังกรเอามา อืม หมัดกรงเล็บมังกรเพลิงหมัดกรงเล็บมังกรเพลิงเดี๋ยวค่อยแล้วกัน ลืมไปเลยนะครับว่าอย่างแรก ที่ต้องทำ เอาพวกพลังโจมตีนะครับผม ครับ โอเค ยาวๆนะครับ เอาไปอย่างนี้ก่อน อันนี้ไม่มี เอาไปได้นะครับ ไอ้พวกนี้คือยังไงก็ต้องอัพนะครับ เพื่อที่จะได้มีแบบ combo แบบต่อเนื่องนะครับ เป็นแบบ combo คอมจอย อัพไม่ได้ โอเค อันนี้ จอกพี่น้องร่วมสาบานเพิ่มคะแนนความสัมพันธ์ เอาไว้ดีป่าวะ เอาไว้ก็ได้ เอาไว้เผื่อไว้นะครับ อันนี้ก็อัพไม่ได้ ปลดล็อกความสำเร็จเลยอะไรสักอย่าง อัพพลังโจมตีนะครับ พลังป้องกันไม่ต้องมาสนใจเท่าไหร่ โอเคเกลี้ยง โอเคอัพไม่ได้นะครับ ต่อไปไปดู ท่าโจมตีกัน หมัดกรงเล็บไฟเพลิงอะไรสักอย่าง หมัดอัคคี หมัดอัคคีไม่เอาเป็นแบบนี้ เพราะหมัดอัคคีเราเห็นตอนที่เราเล่นเอสแล้วนะครับ ฟันด้วยความเร็วเอานี้แหละ โอเค ทักษะ เราใส่พลังช้างสาร ไล่สังหาร ไม่เอา พี่น้องร่วมสาบาน โจมตีพื้นดิน ผู้ฆ่ายักษ์อะไม่ต้องเอาไปมั้ง เพิ่มพลังโจมตีแล้วโอเคเอาไป แล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยก็ไปกันเลยครับ ไม่รีรอ โอเค cutscene cutscene ต่อนะครับ เอาแล้ว
まずい状況だ。
สถานการณ์แย่แล้ว
おもちゃ化が解除されたってのか。え、こりゃたまげた。
ถูกปลดปล่อยจากการเป็นของเล่นแล้วล่ะ แบบนี้แพ้แน่
思い出した。
นึกออกแล้ว เนี่ยครับความทรงจำของรีเบคก้ากลับมาแล้วนะครับ
私には
ฉันมีพ่อละ
お父様がいたの。
ฮะ
何言ってんだおめえ。それがどうやら
พูดอะไรของเธอ ดูท่ามันคงจะเป็นกลไกของประเทศนี้สินะ
この国のからくりだったようだな、
รีเบคก้า
レベッカ。
มาแล้วเคาะเคาะพื้นดูนะครับ
ひとまず
ก่อนอื่น
試合にケリをつけよう。
มาตัดสินกันเถอะ เปี้ยง
物には必ず核がある。
วัตถุย่อมมีแก่นแก่นกลางเสมอ
竜装剣。
ริวโซเคน
竜の
ลมหายใจ
息吹。
มังกร พูดเว้นทำไมวะ <laughs> เอาละเซนะครับ แต่พวกนี้ตกน้ำไม่ได้นะครับ เพราะมีพลังผลปีศาจ โอเค แกทำอะไร
メラメラの実もらっていいよな。
ฉันขอรับผลไปแล้วไปแล้วไปก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อย ซาโบกินแล้วนะครับ อันนั้นมันกินผลไปแล้วไปแล้วเข้าไปแล้ว เรียบร้อย เสร็จโจรนะครับผม
エース、
เอส
もらうぞ。
จะขอรับความสามารถของนายไปนะ
技。
ซาโบจัดหนึ่งทีนะ มัดเพิง มัดอาคี อ่านผิด <laughs> แต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันนะครับ <laughs> เอาแล้ว มาทำซะเหมือนซาโบเหาะได้เลย
どうにか出られたが、街は大混乱だな。あれは
โอเค ลุยนะครับ ก็เหมือนเดิมถ้าอยากได้แรงเอสต้องฆ่าศัตรูได้ พันห้าร้อยคน
俺は爪だ。
เปี้ยง หวดหวดเรียบร้อย หวดไปก่อน โอ้ยโอ้ย นี่ไง คอมโบ จับไม่โดน ใส่ skill
燃える竜装剣。おい、マッスルメロン、
ริวโซเคน
あいつらを片付けるぞ。
โอ้ย ปิวนะครับ ไหนท่านี้ทำอะไรได้ กรงเล็บมังกรนั่นเอง ไป ท่าต่อไป
物には必ず核がある。
ริวโซเคน ไอ้ยังแหกหมดนะครับ ตอนนี้ล่อไป หนึ่งร้อยสามสิบกว่าตัว โดยประมาณ เอาล่ะ มีคนอยู่ตรงนี้นะครับ บานเลย ใช้พลังนะหน่อย นี่ไง เรียบร้อย หนึ่ง หวด แหกนะครับ เราต้องอัดพวกกลุ่มโจรสลัดให้ให้หมดนะครับ ตามภารกิจแรก ก็น่าจะหมายถึงเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไปด้วยในตัว นี่ไง ตอนนี้มีกี่ตัวแล้ว เพิ่งจะสองร้อยกว่าตัวเอง
物には必ず核がある。
เก็บไปเลยกัน ริวโซเคน หมดนะครับ หมดไหมหมด โอเคเกลี้ยง ต่อไปต้องไปที่เป้าหมายนะครับ มุ่งหน้าสู่พระราชวังนะครับ เพื่อรวมกับลูฟี่ ก็คือไปหาลูฟี่นั่นเอง ฟันไม่ค่อยโดนเลย ตอนนี้อัพพลังมาน้อยนะครับ มันก็ตีเบาไม่ได้ไม่ค่อยตีแรงเท่าไหร่ ไม่แรงเหมือนลูฟี่นะครับ ที่อัพไปเยอะแล้ว
街の人たちは危険ね。
จัดมามาดักคีไปที เปี้ยง อะไรวะ สี่ร้อยตัวนะครับตอนนี้ พุ่งไปมาจริงๆเสาอัคคี จัดหวด เนี่ยกรงเล็บมังกรเพลิง
物には必ず核がある。
ริวโซเคน ไม่ใช่นะผิดท่า มาพูดอะไรไม่รู้อะผมฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> หวดหวด โอเคนะครับห้าร้อยตัวแล้วไปต่อครับผม ต่อไปต่อเอ้าตรงกลางมี quest เสริมนะครับ concept เดิมนะครับเราจะไปเก็บ quest เสริมให้หมด โดยที่เราต้องได้ S ไปด้วยในตัว นี่ไงเรียบร้อย ไปไงวะตรงนั้นโอเคเจอละ เอ้ยอย่าพึ่งมายุ่งดิ เออ ไม่ว่างมาเล่นด้วยหรอกนะ จัดการ จัดการตรงเนี้ยจัดการพังพังให้หมดพังให้หมด นี่ไง ริวโซเคน เฟียง หาย หายไปเลย เนี่ยเนี่ย เคลียร์ก่อนนะครับ โดยการเก็บเก็บพวกลูกน้องไว้ด้วยนะครับ เก็บพลังหมดแล้ว นี่อ่ะ เดี๋ยวไปจัดตัวบนกันแป๊บนึง มาตัวบนถึงมีประเด็นนะครับ สำหรับไดอาเมนเต้ นี่อ่ะ หนึ่งหวด นี่อ่ะนี่อ่ะ จับ เรียบร้อย เป่า แหกนะครับ แหกไปที่เรียบร้อย โอเคนะครับเราไปดูกันต่อ ตรงทางข้างบน ต้องไปทางข้างบนนะครับ วิ่งไป ตอนนี้มีเก้าร้อยสี่สิบตัวนะครับเราขาดอีกแค่ไม่กี่ตัว อีกประมาณหกร้อยตัวเองโอ้ยติดติดติด เก็บ เก็บให้หมด เก็บให้หมดนะครับ เฮ้ยซาโบมันเล่นไม่ค่อยผิวเลยเว้ย นี่อ่ะเปี้ยง ฟันทิ้ง ฉับฉับฉับ กดกด ที่ไม่ได้ลงคลิปวันหนึ่งก็เพราะว่าไปผ่อนคลายมาครับผมไปพักผ่อนหย่อนใจ ที่เมืองกาญมาครับนี่กลับมาผมก็รีบมาทำคลิปเลยนะผม เพิ่งกลับมาครับ ทำคลิปแบบรวดเร็วเพื่อมีคนรอดูอยู่ <laughs> สำหรับแฟนคลับ ที่รอชมผลงานนะครับผม หวดหวด นี่ไง แค่สามตัวนี้กระจิตริดมาก เป่า เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราแวะจัดตรงนี้กันเดี๋ยวเราค่อยไป quest เสริมนะครับ เบอร์เจ็ด นี่ไงสับซะหน่อย อยู่ไหนวะ โอเคเจอแล้ว นี่ไง
物には必ず
กรงเล็บมังกร อืมแหกโอเค ไป quest เสริมนะครับ รีบไปเลย เดี๋ยวไม่ทันนะครับผม เพราะว่าเราต้องทำเวลาภายในประมาณสิบนาทีด้วย นานกว่านั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะเป็นเฉพาะบางด่านนะที่เกินสิบนาทีได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้งานทำอะไรไว
ルフィたちと合流する。急ぐぞ。
แต่หลักสำคัญของเกมนี้เลยอะผมว่าน่าจะไป ตีแรง การตีแรงนั้นทำให้คุณเคลียร์เกมได้ง่าย นี่อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย ตั้งแรงๆอย่างเงี้ยครับ หวด เนี่ยถ้ามันแรงมันจะง่ายนะครับง่ายทุกอย่าง <laughs> นี่ไง เรียบร้อย เฟสเสริมก็เรียบร้อยนะครับ โอเคต่อไปคือไปที่พระราชวังนะครับผม ไปเลย เราขาดอีกหนึ่งร้อยสิบตัว เราก็จะได้แรง S นะครับ คือรับประกันว่าไม่ต่ำกว่า A แน่นอนครับ เอวิ่ง เดี๋ยวผมแวะเก็บไอ้ตัวนี้ หวด เรียบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับภารกิจแป๊บนึง โอเคมาถึงแล้วว่าไง หวดหวด เอาละฟูจิโทระมา สงสัยต้องไปหวดกับฟูจิโทระก่อนนะครับ เอาซิ อุ้ยอุ้ย เกือบแล้วโดนแล้ววะ เบ่งพลังก่อน เจอพลพลพลเรือเอก นี่อ่ะ นี่อ่ะ หวดจับมัน แล้วก็เป่า โอ้โหไม่โดน หรือโดนวะโดนอยู่ โดนอยู่นะครับ นี่อ่ะ เอ้ยโอ้โหไม่โดน จัด
には必ず覚がある。手助けする戦士
เออท่ามันชื่ออะไรนะลืมแล้ว <laughs> เนี่ยฟันฟัน หวด เอ้ยกดเปี้ยงคอหอยนะบี้คอหอย หวด กลางอากาศเป็นไงอะ เออเออ เดี๋ยวมันจะเรียกอุกาบาตลงมานะฟันไม่เข้าฟันไม่เข้าหลบก่อน เฮ้ยไม่ใช่ฟันไม่เข้าโดนดูด แหม ว่าจะโหดนี่อ่ะ เรียบร้อยหิ่งห้อยอัคคี จัด โดนแน่ไอ้ฟูจิโทระ ตายป่าวะเรียบร้อยนะครับตาย
そうだとも。
จบนะครับ ตอนนี้
革命軍として彼らを守る。
Easy นะครับจี
いや、
จี Easy
間違えた。
Good game bye bye นะครับ
兄としてだ。
เรียบร้อยจากการฟูจิโทระสำเร็จ
海軍はこの国じゃヒーローになれねえんですよ。
กองทัพเรือในประเทศนี้เป็นวีรบุรุษไม่ได้ยังไงล่ะครับ ผมก็แค่ถูกคุณขวางไว้เท่านั้น
わしはあんたに阻まれただけだ。
ฟูจิโทระถอนกำลัง กระโดดหนีไปแล้ว
まるで博打だな。
เหมือนเล่นพนันเลยนะ โอเคนะครับ น่าจะ cutscene โอเค cutscene ลูฟี่นะครับ อยู่กับโดฟลามิงโก เอ๊ะ ใครน่ะ ทหารเหรอ
てめえは
แกคือ
キュロスか？
คิวลอสเหรอ โอ้ บั่นคอของโดฟลามิงโกนะ
真のドレスローザを
ฉันมาทวงคืน
取り戻しに来た。
เดดโรซ่าที่แท้จริง โทราโอ
麦わら屋。
หมกฟัง <laughs> ไปแค่ร่างปลอมนะครับของโดฟลามิงโก ขำ อันนี้ก็งงครับ ฮะ เรียบร้อย เหวอ ปิก้า
石のやつ。
เอะเจ้าหินนั่น
ピーカ。
ปิก้า
<laughs> 想像以上に
<laughs> พวกแกทำได้ดีกว่าที่ฉันคิดไว้นะ
やられたな。
ミンゴが生きてる。
มิงโก้ยังมีชีวิตอยู่
これはまずい事態だ。
สถานการณ์อย่างนี้คงจะเป็นต้องใช้กรงนกแล้วสินะ
鳥かごを使わざるを得ない。
ไม่ใช่ร่างปลอมเหรอวะ <laughs> เรียบร้อยครับ โดฟลามิงโก้ใช้กรงนกก็คือใช้ได้ล้อมเมืองเอาไว้นะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆหดเข้ามา ร้อย ร่างร่างปลอมนี้นะ
始まった。
มันเริ่มแล้ว
鳥かごだ。
กรงนก
この国の真実が漏れる前に、
มันตั้งใจจะฆ่าทุกคนที่อยู่ในเกาะนี้
今この島にいる奴らを
ก่อนที่ความจริงของประเทศนี้จะรั่วไหลออกไป
皆殺しにするつもりだ。
ก็คือมันจะบีบเข้ามา ไม่มีใครฟันขาดนะครับ
王宮だけどっかに行くぞ。
โซโลก็ฟันไม่ขาด
ピー、
จะบีบเมืองเข้ามาเรื่อยๆเพื่อตัดทุกสิ่ง
石なら地形でさえ変えられる。
王宮待て。
พระราชวัง รอก่อน เออคิวรอสนี่เป็นคนที่ เอ่อ balance เก่งมากนะ มีขาเดียว <laughs> ยืนได้ พื้นเซก็ยังยืนได้ เรียบร้อย ปิก้า ปิก้าปรากฏตัวนะครับ ร่างเต็ม ใหญ่เลยเท่าภูเขาอะ โอเค เรียบร้อย จบ มาดูแรงกัน เอ้า โอ้โห ค่าไม่ถึงพันห้า ลืมดู จบจัดนะครับ เราคงมาต้องมานั่งย้ำใหม่อีกทีหนึ่ง เรียบร้อย มีเงินล้านหนึ่งนะครับ สามารถเลือกเครื่องแต่งกายชุดลูซี่ของซาโบได้แล้ว เรียบร้อยนะครับผม โอเค จบ ก็เดี๋ยวผมค่อยไปย้อนเล่นให้เป็นแรงเอสนะครับผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้ววันนี้สวัสดีครับผม